ร่างกายเจริญเติบโตได้อาศัยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ จากอาหาร จิตใจเติบโตได้อาศัยการฝึกสติ สมาธิ วิปัสสนา จากความคิดที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน สวัสดีครับ ผมหมอคิง หมอครอบครัว วันนี้มาชวนทุกท่าน ฝึกสติ 2 แบบง่ายๆ ขณะรับประทานอาหาร ได้ประโยชน์ 3 อย่าง 1. ร่างกายได้สารอาหาร 2. ใจได้พลังจิต 3. เซลล์สมองเติบโต แบบที่ 1 นับคำเคี้ยวอาหาร โดยสังเกตการกระทบของฟันจากการเคี้ยวอาหารตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้าย ให้ทำดังนี้ครับ เคี้ยวอาหารอย่างช้าๆ ค่อยๆสังเกตการกระทบของฟันบนและฟันล่าง แล้วให้นับจำนวนการกระทบของฟันบนและฟันล่างไปเรื่อยๆ 1 2 3 จนกระทั่งสิ้นสุดที่คำสุดท้าย เช่น การกระทบครั้งสุดท้ายก่อนอิ่มที่ 150 ครั้ง ข้อควรระวัง การฝึกวิธีนี้อาจทำให้ลืมรสชาติอาหาร เพราะจิตไปจดจ่อที่การกระทบของฟันแทน แบบที่ 2 รู้จักรสชาติอาหาร โดยสังเกตอาหารที่รับประทานเข้าไปในแต่ละคำ เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม ที่ผุดขึ้นมาให้รู้จักรสชาตินั้น ความไม่พอใจ ความพอใจ หรือเฉยๆ ในรสชาติอาหารนั้นที่ผุดขึ้นมาให้รู้จักมัน อาหารนั้นแข็ง กึ่งแข็งกึ่งเหลว หรือเหลว ให้รู้จัก ประโยชน์ของการฝึกสติขอสรุปสั้นๆ ดังนี้ เพิ่มเนื้อสมองเทา ส่วน อินซูลา ฮิปโปแคมปัส พรีฟรอนทัลคอร์เทกซ์ สมาธิดีขึ้น เมตตามากขึ้น อารมณ์ดีขึ้น ลดฮอร์โมนความเครียด ภูมิต้านทานร่างกายดีขึ้น ควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง ให้ดีขึ้นได้ นอนหลับได้ดีขึ้น กินได้ดีขึ้น ความวิตกกังวลลดลง เพราะการฝึกสติไม่ได้มีแค่นั่งสมาธิเดินจงกรม เราสามารถทำได้ทุกขณะจิตที่ยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม พูด ทำ คิด ผู้ที่สนใจการฝึกสติในชีวิตประจำวัน ลองเอา 2 วิธีนี้นำไปปฏิบัติดูนะครับ ได้ผลอย่างไรเล่าสู่กันฟังได้ที่คอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความรู้เพื่อสุขภาพดีทั้งกายและใจในตอนต่อไป